สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUKEEHABA นะคะ วันนี้สกินรถมาแล้วทุกคน ไม่ใช่เป็นสกินรถอัปเกรดใดๆเลย เป็นสกินรถที่ทาง พับจี เขาทำขึ้นมานะคะ พิเศษเลย ซึ่งมีในส่วนของ kill feed หรือแจ้งเตือนการฆ่า เอ่อ ระยะเวลานะคะ วันนี้ถึงวันที่ แปด เดือนหน้า ในส่วนของกติกาการสุ่มนะคะ เริ่มต้น หกสิบ ยู ซี เร่งความเร็วขั้นที่หนึ่ง หกสิบ นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย ห้าพันแปดร้อย และ เจ็ดพันสองร้อย ยู ซี ตามลำดับ การสุ่มจะมีอยู่ สอง แบบนะคะ แบบฟรีและแบบเสีย ยู ซี แบบฟรีเนี่ย ถ้าเราสุ่มไปแล้วหากล้มเหลวนะคะ มันจะลดขั้นให้เรา หนึ่งถึงสอง ขั้น และเราก็ต้องได้รับของตามขั้นนั้นๆ ส่วนแบบเสีย ยู ซี เนี่ย หากล้มเหลวนะคะ เราก็จะอยู่ที่เดิม และเขาก็ยังมีการันตีให้ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะคะ สุ่มไปเสีย ยู ซี รอบที่ สาม นี่คือการันตีให้ แล้วก็เลื่อนขั้นให้ หนึ่งถึงสาม ขั้นนั่นเองนะในส่วนของสกินนะคะ ก็จะมีรถจิ๊บเนาะ มีสีธรรมดา สอง สีนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีดำ แล้วก็จะมีรุ่นพิเศษนะคะ จะเป็นรุ่นแร ซึ่งจะมีทางด้านของ AirDrop แล้วก็กระโดดร่มด้วย แต่ละคันเนี่ยก็จะมี kill feed แล้วก็ป้ายรวมตี้หน้าล็อบบี้ที่แตกต่างกันนะคะ รถอีกอันนึงก็จะเป็น สอง ที่นั่งนะคะ ก็จะมีธรรมดา สอง สีเหมือนกัน แล้วก็มีรุ่นแร แรเนี่ยจะสีเดียวกันเลย สีนี้สวย โอเคได้อันนี้แหละ อืมกุญแจนะคะ ก็ธรรมดาเนี่ยจะใช้ หนึ่ง ชิ้น ส่วนรุ่นแรเนี่ยจะใช้ สาม เลยทีเดียว ในส่วนของการแลกของรางวัลนั้นก็จะใช้เหรียญในการแลกกุญแจ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะคะ ชุดแรแดงมี สอง ชุด ชุดผู้หญิงน่ารักดี เหลืองขาว แล้วก็มีสกินร่มเนาะ มีสกินปืนด้วยนะคะ ไป ไม่เสียเวลา ไปสุ่มกันเลยอย่าลืมไปรับคูปองส่วนลดด้วยนะ ตรงหน้ากิจกรรมนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็ หกสิบ ยู ซี เนาะ ถ้าสำเร็จนะคะ มันก็จะพุ่งไป หนึ่ง สอง หรือขั้นสามนั่นเอง ของคีได้แค่ หนึ่ง ขั้นนะคะ ไปต่อกันที่ขั้นสองนะ เสียอีก หกสิบ ยู ซี นะคะ ขั้นที่สองรอบแรก ล้มเหลวนะ จะอยู่ที่เดิมนะคะ อย่างที่บอกไปถ้าแบบ ยู ซี รอบที่สองล้มเหลว ครั้งที่สามนี่คือการันตีให้นะคะ กดยังไงก็คือข้ามไป อยู่ที่ว่ามันจะไปถึงขั้นไหน โอ้ รอบนี้ได้ขั้นที่สามเลยนะคะ กรณีถ้าต้องการรับของนะคะ มันจะสุ่มให้นะ ถ้าเรายังไม่ได้รับสักครั้งหนึ่งนะคะ จะสุ่มให้ในสองชิ้นนี้นะ อู้ ข้ามไม่ได้เลยนะคะ ถึงขั้นสี่นะ กดเสีย ยู ซี ต่อนะคะ อันนี้ก็คือถ้าไม่รับก็จิ้มไปตรงที่รับภายหลัง ก็คือยังไม่รับเราต้องการสุ่มต่อนั่นเองนะคะ ขั้นนี้ หนึ่งพัน ล้มเหลวครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ล้มเหลวนะคะ ขั้นที่สามก็จะเป็นการันตีให้ ถ้าใครสุ่มบ่อยนี่ก็จะเริ่มคุ้นเนาะว่าการสุ่มแบบนี้มันสุ่มยังไงนะคะ ขั้นที่ห้าแล้ว <laughs> คาดว่าน่าจะสุ่มถึงแค่ขั้นเจ็ด เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย ล้มเหลวนะ สองพันห้าร้อย ครั้งที่สองนะคะ ล้มเหลวอีกเช่นเคย รอบสุดท้ายการันตีให้นะ <gasps> อู้ ข้าม ข้ามไปขั้นเจ็ดเลย แต่มันสามารถข้ามไปหก เจ็ด หรือแปดก็ได้ไง แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ หมดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ยู ซี ได้ถึงขั้นที่เจ็ดนะ ก็สามารถกดรับกุญแจได้นะคะ <laughs> ในส่วนนี้เนี่ยขออธิบายเพิ่มเติมนะ ถ้าใครต้องการสุ่มต่อไปขั้นที่แปดก็จะเสียสูงสุดนะ ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ยู ซี อันนี้คือเสียเพิ่มอีกนะคะ ก็การันตีขั้นที่สามนั่นแหละ หูขี้ก็เลยมาคำนวณดูว่า เอ๊ะ เราจะสุ่มใหม่ หรือว่าเราจะต่อจากนี้ จริงๆ ถ้าเราไปต่อเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบว่าเราอาจจะเสีย ยู ซี น้อยกว่าที่เราจะสุ่มจากเจ็ดไปแปดก็ได้นะ ก็เลยตัดสินใจว่ารับกุญแจขั้นที่เจ็ด แล้วก็ไปเริ่มสุ่มใหม่นั่นเองนะคะ กลัวเกลือนั่นแหละ แต่ถ้ากรณีใครที่อยากแบบว่าเสี่ยงกดฟรีได้นะ อืม <laughs> แต่เสียดายไง รอบที่แล้วฮูขี้กดฟรีไป หายไปหมดเลยนะคะ ยู ซี ร่วง ไม่มีบุญ ไปกดเริ่มใหม่นะคะ เริ่มจากขั้นที่หนึ่ง ล้มเหลว <laughs> อะไร คืออะไรก่อน อู้ โอเค สำเร็จนะคะ ไปต่อ ล้มเหลวอีกแล้ว กรณีใครต้องการเก็บสะสมในส่วนของเหรียญนะคะ ที่จะนำไปแลกของรางวัลนะ ก็ อู้ ข้ามไปสี่เลย ก็แนะนำนะคะว่าให้กดเพียงแค่ขั้นหนึ่งหรือสองเท่านั้นนะคะ กรณีที่มันข้ามไปสี่หรือห้า อันนี้คือดวงดีคือโชคดีของคุณไป ถ้าของมันได้ซ้ำในส่วนของรางวัลขั้นสาม สี่ ห้า เนี่ย มันจะได้รับเป็นในส่วนของเหรียญอีกทีหนึ่งนะคะ ขั้นที่ห้าแล้ว ห้าแล้วก็ไปหก อยากแบบว่าจากหกไปแปดเลยอะไรอย่างงี้บ้างอะ ไม่เคยเลยอะ เหลือแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้ว โอ้โห ขั้นหกไปนี่เสียเยอะมากนะ ห้าพันแปดร้อย ยู ซี เลยนะคะ <laughs> ไปต่อ เสียอีก ห้าพันแปดร้อย ยู ซี โอ้โห สุดท้ายก็การันตีจนได้ ขอหน่อยเถอะ หกไปแปดเลยได้ไหม ต้องไปเติม ยู ซี นะคะ ยู ซี ไม่พอตอนนี้เหลือ สามพัน เติม ยู ซี มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดได้เลยนะ เพราะว่ามันการันตีให้แล้วนะคะ ครั้งที่สาม ก็มาลุ้นอีกทีว่าจะไปขั้นไหน ขั้นไหน เอ๊ะ สรุปรอบนี้โดนไป พอๆกับจากสุ่มจากเจ็ดไปแปด การันตีสูงสุดเลยนะ เออ มันก็นั่นแหละ ก็อยู่ที่ดวงกับจังหวะในการสุ่มนะคะ ก็อันนี้รอบนี้เสียไป สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ยู ซี เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ จากเจ็ดไปแปด จะเสียอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ยู ซี โอ้โห ถูกลงมาอีกแค่ไม่กี่สิบ ยู ซี นะ ก็ยังดีเผื่อเราฟุกแบบว่าข้ามไปแปดเลยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ลองไปกันดูนะคะ ก็ไปวิเคราะห์ไปประเมินกันดูว่าจะสุ่มยังไง ใครที่คิดว่าตัวเองดวงดีก็ลองสุ่มแบบฟรีเลยก็ได้นะ มันก็จะมีในส่วนของส่วนลดแล้วก็กดฟรีในแต่ละวันไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็มีนะ มีตัวอย่างที่แบบว่าสุ่มแบบฟรีก็ยังได้ลดได้ของอะไรอย่างนี้กัน อืม ของพี่ก็จะแลกเป็นรถสองที่นั่งคันเดียวนะคะ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งคัน เดี๋ยวคิดก่อนว่าเอาไงดีจะขายหรือว่าจะยังไง เดี๋ยวไปติดตามได้ที่เพจแล้วกันเนาะ กดรับรถนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ที่ท้ายคลิปแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ไม่เกลือกันเนาะ จริงๆอะ สุ่มรอบแรกหยุดแค่นั้นก็โอเคแล้ว ไม่เกลือเลยนะ